เป็นวันนี้คุณเรื่องลือมากเรื่องย้ายทีม <laughs> เนี่ยค่ะอะไรเหตุผลที่ตัดสินใจย้ายทีม
อืมจะบอกว่าไงดีตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าผมจะย้ายเหมือนกันครับ
อ๋อ แล้วยังไงใครชักชวน
<laughs> เออตอนแรกคุยกับจอร์ดว่าแบบอยากลองแบบ เขาเรียกว่าอะไรเออลองมา match up กันอะไรเงี้ยแต่ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนแรกเออผมจะย้ายหรือจอร์ดจะย้ายอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อคือคุยกันเองว่า
อ่าใช่ใช่ใช่แต่แล้วก็มารู้อีกทีก็ตอนเห็นนั่นแหละครับว่าสรุปโอเคผมย้าย
เราไม่ได้เลือกด้วย
ไม่ได้เลือกเหรอก็คุยกันเฉยๆครับแล้วก็มันน่าจะแบบให้ทีมงานเขาดูความเหมาะสมอะไรเงี้ยมั้งครับ
เนี่ย
พอแยกแล้วบัดนี้ทีนี้มันจะต้องแบบหนักหน่วงไหมคะเพราะเราต้องมาแข่งกันเอง
หนักหน่วงไหมเหรอครับก็ต้องกลับไปซ้อมหน่อยแล้วกันครับกลับไป
เออ อะอย่างสตาร์ลิมปิกเราอยู่ทีมเดียวกัน
เพิ่มน้ำหนักหน่อยนะครับ <laughs> ครับผม
อันนี้อยู่คนละทีมแล้วเรายังไงดีเราทำตัวยังไงดี
ยังไงดีนะก็เหมือนเดิมครับ นะอาจจะมี ในสนามก็ต้องมีแบบถ้าอยู่คนละทีมอะไรเงี้ยมันก็ต้อง ผมก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็เล่นบาสมาเยอะแล้วเราเล่นแข่งกับเพื่อนมาเยอะอะไรเงี้ยครับในสนามมันก็เป็นอีก
อ่า อืม
feel หนึ่งครับแต่ว่าพอจบมันก็ แค่นั้นจับมือกันปั๊บกินข้าวต่อ
อ่ะ หลังจากสตาร์ลิมปิกเสร็จปุ๊บพี่จอยเขาจะมาเอ้ยไม่ใช่หรอกอันนี้เขาจะมาโค้ชให้เราด้วยไหมไม่
ครับ อะไรนะครับ
หมายถึงว่าเขาจะช่วยเราโค้ชไหมหรือว่าอุบอิบเลยต่างคนต่างอุบอิบเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็มีเล่นเล่นด้วยกันอยู่แล้วครับแบบ
มีแบบแชร์ trick ไม่มี
อ๋อแชร์เช็คเออ ผมจะซึมซับไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่แชร์เยอะ
อ่ะ ฝากให้ทุกคนมา
<laughs> ครับผม
ดูอันนี้หน่อยเดี๋ยวพี่จะถามผลงานนิดนึง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ 3 Fight 3 Basketball นะครับซีซั่น2ปีนี้ก็ นะครับ
เป็นสไตล์
ผม มาอยู่สีขาวแล้วนะครับ <laughs> ก็ฝากใครเชียร์สีดำใครเชียร์สีขาวก็ ยังไงก็ได้ครับฝากเชียร์กันด้วยนะครับเชียร์ผมหรือเชียร์จอร์ดก็ ฝากเชียร์กันให้หมดเลยนะครับ
พูดถึงผลงานก่อนอันนี้เราเสร็จ
ครับผม
World Tour หมดแล้วใช่ไหมคะ
World Tour เลยเหรอครับ
เออ World Tour เรา ไปทั่วมุมโลกเลยเออหมดแล้วใช่ไหมปีนี้
World Tour <laughs> ก็ปีนี้หมดแล้วครับ
เออแล้วปีหน้าล่ะเราจะได้มีอีกไหม
ก็ น่าจะมีแหละมั้งครับ
มีอันไหนที่อยากไป
อืมมั้ง มั้งครับ มีอันไหนที่อยากไปเหรอครับ ก็ยัง อยากไป ก็ที่ที่ไม่เคยไปอะไรเงี้ยครับก็มีหลายๆที่ที่เรายังไม่ได้มีโอกาสไปก็ อยากไปหมดเลยครับอยากไป
อืม
รอบโลก <laughs> ที่ที่ไปแล้วก็ไปอีกได้ครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาไปสนุกแค่ไหน
<laughs> อะไรนะครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราไปทัวร์ด้วยกันสนุกแค่ไหน
สนุกไหมเหรอครับก็มันเขาเรียกว่าอะไรมันมีเวลาของมันในเรื่องความสนุกครับแต่ว่าสุดท้ายเราไปทำงานด้วยมันคือมัน ก็ วันนี้โชว์อีกวันหนึ่งบินอีกวันหนึ่งโชว์อีกวันหนึ่งบินอีกวันหนึ่งโชว์อย่างเงี้ยครับไป7 วัน ไม่ใช่7 วันใน2 อาทิตย์นะครับ
อืม
ก็ ก็หนักอยู่พอสมควรครับแต่ว่าเวลาที่มันสนุกมันก็สนุกครับได้มีโอกาสได้เดินเที่ยวในเมืองบ้างอะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายนี้เราจะได้เห็นซีรีส์อะไรของกวินบ้างคะ
ใช่ครับ
ใน
สุดท้ายนี้แหละครับก็เดี๋ยวมี Only Friends นะครับ Dream On บอก หรือยังนะ
ไม่เป็นไรรอติดตามรอติด
ยัง น่าจะใกล้ๆนี้แหละครับเดี๋ยวรอติดตาม Only Friends Dream On นะครับ ครับผม